ฉันต้องไปดูนะข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้น ตอบแล้วตอบแล้วรีบกลับแล้ว
พวกเราไม่ไหวแล้ว
พวกแกตายซะ อ่ะอ่ะอ่ะ
พวกแกได้ตายหมดแน่
อ่ะ พังปืนมาแล้ว อ่าช่วยด้วยแก ต้องพังไม่นะ พวกแกต้องตาย อ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะเสียงอะไรนะ
พวกแกนั่นแหละที่ต้องตายนี่นะ
อ่าแกตายอ่าพวกเราหนีแล้วอ่า
แกละ นี่นะ แกจะด้วย
ไม่หนีแล้วอ่า
แก
ไม่ตายอ่า
นี่นะข้าจะนะ
ไม่อ่า
นะ เออ เออ
แกตายนี่นะ
เออ ไปอ่อนๆที่ทำได้
อ่ะไม่เป็นอะไรเลย อ่า
เออเออเออ
โอ้อ่าโดนปีศาจเป็นไงล่ะอ้าดีต่ออ้าวไม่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 อ่า
ไอ้ฉัน มานี่สมอยจะเละแล้วมานี่ อีจ้า เออ ตายมาแล้ว เราปลอดภัยแล้ว บายบาย
ขอบคุณนะเพื่อนไททันขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณไททันไททันเราก็ พวกแกนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยนะตายซะนี่นะ
แกตา อ่า แกพวกแกต้องตาย
แต่ก็เออแกก็
นี่แน่
ตายซะนี่นะ
ข้ากันเลยอ่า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 
ทำได้นะเจอนี่ เฮ้ย
แย่แล้ว
ตาย เฮ้ยนึกแกใช่ไหม
ตายซะ
นี่แน่
เออลบได้
นี่แน่อ๋อหลบได้ใช่ไหม
เข้ามาแค่อ้า
นี่นะ
เออ
ตายนี่นะ
อ้าไอ้เวรนั่นละ
จับมือหน่อยนี่นะนี่นะตายแล้วยัง
โอ้ย
จะไม่ตายอีกหรอกนี่นะ
ไม่ตายแล้วอ้า อ้า
ย่า
ไม่ตายแล้วโอ้ไม่นะไม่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 
ขอสักคนสินะนี่นะ เออ
อ้า
ในสุดก็ตายแล้วเธอ เออไปเคโรโตะ
เยี่ยมเลยพี่ใหญ่ เฮ้ยอะไรน่ะ
เหยียบเลย
ก็เข้ามาเซ่ เออเออ ไม่มือฉัน
ตายหมดแล้วสิเนี่ยโอ้เลือแกนี่นะ
เออ แกต้องตายที่นี่ละ
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ้าวเออเออเออ
มานี่นะนี่นะ นี่นะ เออเออ เออยานมาแล้วสินะ
ก็ตายนี่นะ
พวกเราไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วไป
ให้ออกไปจากส้วม
ว่าไงพังเจอ
เออว่าไงคาเมล่าอูแมน
ดีมากเลย
เฮ้ยขอบคุณเออ
อะไรนะ่ะ
ไอ้เจ้าบ้าพวกนั้นอีกแล้ว
เดี๋ยวฉันจัดการเอง พวกแกเจอนี่ซะหน่อย
ว้าวเธอโคตรเก่งเลยว่ะ
เดินทับต่อ
เดินทับไปเดิน
ไปเดินทับพวกแกตายสัตว์นี่นะนี่นะเจอนี่มึงตายนี่นะ
ทับไป
นี่นะ
ตายไปสักแกเนี่ย เอ้ยแต่ถ้าต่อไปดีนะเฮ้ยเดี๋ยวแก
แกตายซะนี่นะ
แกบอกออกไปทำเพื่อของฉันแกได้ตายเนี่ยเออ
และก็แกตาย แก ตายนี่เด็กไม่โดนละจะนี่สลดนี่นะ นี่นะเฮ้ยบ้าเอ้ยหนีไม่ได้ โดนทับมา
เดินทัพต่อไปเพื่อไปช่วยไททันสไปเดอร์แมน
เดินรีบเดินเข้าสิ เดินไปเดินไป เดินไปเดินไป ว่าไงเพื่อนสบายดีไหม
เธอนี่น่ารักจริงๆเฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยดึกแล้วเหรอ เฮ้ยห้ามดูนะเว้ย
โอเคฉันไม่ดูนะเฮ้ยเพื่อนคือแกตาย
อะไรล่ะ ตาย
เธอไม่เป็นไรนะ ฉันล้อเล่นน่ะ
ไป
<laughs> ดีเลย
แก
โอ้
ตายแกต้องตายกับพวกของฉันโอ้
อย่ามาทำเป็นเก่งแถวนี้เลยแก เฮ้ยโดนภายในเพื่อน
แก ตายอ้อ
สวยอ๋อไม่นะไม่ไม่ไม่มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอะไรอ่ะอ้อโอ้ไม่มันจะฆ่าเพื่อนกันมาแล้ว
นี่นะ ตายนี่นะ นี่นะ มันคือตัวอะไร
เฮ้ย ใครน่ะเอ้ย
แกอยู่ที่ไหนอ้อ
แกได้นี่นะไม่ตายกันหรอก
อาย ตัวที่นะ
แกนี่สนะ
ชัดเจอตัวกันแล้ว
ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ย ความต้นแบบว่าไงเขาไม่หลับเด็ก
ว่าไงฉันสัตว์กกลิเต้ว่าไงเพื่อน น้องตีวีวูไม่สุดที่ล่ะ
นั่นแหละบ๊ายบาย
ไม่โอ้ว่าไงพวก
ทุกคนปกป้องรถถังเอาไว้นะ
ได้เลยพวกเราจัดการให้
ได้เดี๋ยวฉันช่วย เฮ้ยยิงสกัดมันเดี๋ยวนี้ยิง เดินทัพต่อไป พวกแก
แกตา
ตายโอ้แก
ยโอ้แก
บอกอ๋อมันขัดขวาง
ไม่ไม่
แกไม่ได้ขัดขวางนะ
ไม่ไม่
นี่นะ
ไม่
ย่า เหลือใครอีกที่มันจะมาขัดขวาง ตายซะแกไม่มา นี่นะ ฉันต้องไปสู้กับมันก่อน
เอ้ยนั่นมันอะไรน่ะอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออเดี๋ยวอะไรอ่ะโอ้ย เฮ้ย
พวกแกไม่ได้ไปต่อเบื่อ
ไม่นะเพื่อน
เออเออเออ
แกบังอาจมาทำลายรถถังฉันไม่สนโอ้
โอ้ย ไม่ไม่ไม่อ้า
โอ้ไม่นะ ไม่ไม่นะ ไป ไม่นะรถถังบ้าเอ้ย ไม่ไม่ไม่ฉันยังไม่อยากตาย
แกตาย
โอนไปสักนี่นะโอนไปสักนี่นะแกจะมารอบสถานที่เลย
แกตายตรงนี้แหละอ้าบ้า สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างเพื่อน ไม่มีอะไรเลยเพื่อนเออได้แผนของนายล่ะ
รถถังพังแล้วรถถังพังแล้ว
บ้ารถถังของเรา
แกมีหน้าที่เดียวแต่แกยังทำไม่ได้
แกมีหน้าที่เดียว โอ้อะไรนะ
อะไรนะ
อ่าไฟไหม้หลังชาช่วยด้วย โอ้พระเจ้าช่วย
พระเจ้า พวกแกได้ตายที่นี่แหละ เย้
โอ้ไม่
ตายซะอ้อ
นี่นะ
อ้ารีบ
รีบรีบแล้วรีบแล้วรีบรีบหนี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 แล้ว
แล้ว
ช่วยแล้วหนีแล้ว โอ้ไม่นะไม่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 
พวกแกไม่รอดหรอก เจอนี่ซะหน่อย
ไม่ไม่ไม
ตายซะ
่
ไอ้น่ารำคาญเลย
โอ้มีคนมา
ฉันไม่ยอมที่ให้แกเป็นอย่างนี้ไปตลอดกาลแน่และฉันจะไม่เอาจริง
แต่ฉันขอเอาจริง
กระสุนแค่นั้นจะทำอะไรฉันได้เหรอ
โอ้ยโอ้ย แกตาย
ตอนนี้ไปไหน
ไม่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 อ่า
ได้เวลาช่วยสินะ
อย่าเข้ามา
อ้อ
จะฆ่าฉันหรอกนี่นะ
โอ้ย เขาจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดกาลย่า
แกอีกแล้วงั้นเหรอ มันถึงคราวของเราแล้วสินะถึงเวลาแล้ว
เอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เฮ้ยสิอะไรน่ะ
ฉันบอกแล้วไงอย่าเข้าไปฉัน
แก จะแกนี่เองเย้ ตาย
แกนี่มันเหลี่ยมเหลือเกินเกลียมสิบนี่นะ
อย่า
เจอไอ้นี่ซะ แล้วก็แกตาย
อ้อแรงมากเลย
นี่นะ พอใจหรือยัง
แกต้องตาย
อืมทำอะไรของแก
เออเออไม่เป็นอะไรเลยเหรออ๋อไม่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 อ่า
น่ะ นี่นี่ทำให้ฉันตอบฉันดี
ฉันจะได้ร่างใหม่แล้ว
อย่ามาจักจี้คอของฉัน
แกฆ่าเพื่อนฉัน
แกได้ตายไปกับเพื่อนของแก
โอ้ยโอ้ยอะไรที่คออ้าอย่าปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ไม่
ได้ก่อนแล้ว ทำไปเลยเจ มัน แกไม่มีทางที่ช่วยเขาได้หรอกนะ
ยิงใส่มัน เออเออ
อย่ามาขัดขวางนะเจ้าซีแมน
ไอ้ยิงใส่ฉันเออเฮ้ยเฮ้ย
กลับก่อนดีกว่าบายบาย สงบสักทีนะ
อ่า
ที่เหลือเธอจัดการเองนะ
มาไม่
ตัวการอยู่นี่นี่เองตายซะ ย่า
เออ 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 นี่ มัน สิ่งที่จะทำลงไปเหรอ ฉันรับมันไม่ไหวฉันขอโทษด้วยนะ เพื่อนๆฉันขอไปก่อนนะบ๊ายบาย
เยี่ยมเลย
เหมือนกันเลย
มาให้ฉันกินซะดีๆ มาให้กินซะดีๆ ต้องเก็บให้หมดนี่แน่เหลือแกคนเดียวเองเออเสียงอะไรน่ะ
เฮ้ยนั่นมันอะไร
ตายซะนี่นะช่วยแกด้วยไม่นะตายซะนี่นะนี่นะ
ฉันจะฆ่าแก
จะสู้กับฉันเหรอมานี่เลย
จะกอบไม่ไหวแล้ว
ไม่ใครจะสู้ฉันเลยเฮ้ยจะมาฆ่าฉันเหรอนี่นะ เฮ้ย เอ้ยล้อมฉันเหรอ สู้ฉันไม่ได้หรอกก็เข้ามาซิ ไม่เป็นไรหรอกเจอที่ฉันหน่อยนี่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 นะ หมดแล้วสินะ ไปดีกว่าเฮ้ย ไม่เหลือให้ฉันเลยเหรอเฮ้ยบ้าเอ้ย จะตามมาไป
ปลอดภัยแล้ว
แกอย่าทำเพื่อฉันนะเว้ยนี่นะโดนไปหน่อย
แกได้อ่ะเออขอบคุณนะเพื่อน
พวกแกต้องตายฮะอ่ะอาตการมัน อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวไประเบิดได้ไงบอกแกตายนี่นะโดนนี่ไปหน่อยนี่นะแก
ยับเลย
แกอีกตัวนึงรถนี่นะ เอาอาวุธยัดมาให้หมดเลยมาเยอะเกิน เฮ้ยไอตัวนี้โคตรจอกเลยเพื่อนเยี่ยมเลย
พวกเรากลับมาแล้วพวกเรากลับมาแล้ว
ฉันก็มาเหมือนกัน
พวกเรา
ก็กลับมาเหมือน
เขากลับมาแล้ว
พวกเรา
เยี่ยมเลย
พวกเขากลับมาแล้ว
อืมเอาก็ได้
มาที่เลย
เออเออ เพื่อนมาดูอะไรสิ อะไรเหรอ
ท่านจีแมนครับมีอะไรเหรอ ก็เพื่อพวกแกกันล่ะอย่างนี้นี่เองละ อะไรอีก ทำให้พวกเราตายก็ดีแกพูดว่าไงนะเพื่อฉันมาช่วยแล้วฆ่ามันเลย ไม่ไม่ โอ้ยไม่
ออกไปห่างๆจากท่านจีแมนของเราเดี๋ยวนี้
ฉันว่าต้องรีบเพ่นก่อน ขอบคุณ
ไม่เป็นไรครับท่านจีแมนให้แกมาดูฉันอยู่อย่างนั้นนะแกต้องตาย
ลาก่อนเพื่อน
กด F เพื่อไว้อะไรเขา ฉันต้องขยี้มันให้มันแหลกไปเลย ได้เวลาแล้วสินะ